สวัสดีค่ะวันนี้มากินข้าวราดนะคะข้าวราดหมูสับนะคะมะเขือยาวไข่ดาวนะคะ นี่มะเขือยาวผัดนะคะผัดมะเขือยาว หมูสับนะคะใส่พริกนะคะแล้วก็ไข่นะคะไข่ดาว1ฟองนะคะมากินกันได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่กินได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาช้อนก่อนค่ะ นี่นะคะ วันนี้มะเขือยาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ซอสหอยนะคะ วัตถุดิบใส่ซอสหอยหมูสับนะคะแล้วก็พริกยาวนะคะผัดธรรมดานะคะใส่เครื่องปรุงรสหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วก็ไข่ดาว นี่นะคะ หยอดน้ำปลาไปนิดนึง กินกันได้เลยจ้ะ นะคะ จัดโต๊ะหน่อยเนาะ นี่นะคะ อร่อยนะพริกยาว แหมเน้นพริกเน้นพริก มากินกันได้เลยนะคะ กินมีผักมีหมูสับนะคะ
น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ารักน้องคนเดียวไม่เคยจะเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์
พริก พริกนะคะ
นิรันดร์ไหลอยู่ด้วยกันเหมือนตามเคยไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครอง
ผัดธรรมดาแหละค่ะ หั่นมะเขือแล้วมะเขือยาวใส่ลงไป เพื่อบำรุงร่างกายกินไข่ดาว1ฟอง
น่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่น ฉันกลัวว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไป
อร่อยมาก
กลัวว่าเธอไม่ใจให้เขา ขอร้องเธออย่าไปไหนอยู่ไปจนชั่วนิรันดร์แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสคอยหยุด
อร่อยนะคะเนี่ย
ได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ผัดง่ายๆกินง่ายๆนะคะ จานเดียวจบ จานเดียวจบ
ชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
นี่กินพริกเม็ดที่2แล้วนะจ๊ะ
เธอไม่ใช่เจ้าหญิงอย่างในนิยายเธอไม่ใช่ดอกไม้อย่างในนิทานไม่ใช่นาง
ช่วงนี้จะทำเมนูกินบ้างนะคะสลับกันไปรีวิวอาหารบ้างนะคะ รีวิวอาหารบ้าง แล้วเราก็ ไปร้านไหนนะคะไปซื้อของเราก็ถ่ายมานะ ถ่ายมา แล้วมารีวิวว่าร้านนี้อาหารอร่อยนะคะ
ใครจะมองว่าเธอ
รีวิวกินมั่งถ่ายมั่งอะไรนี้ค่ะ
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส
กินจนหมดอร่อย
เธอมาใกล้ชิดกัน
ค่ะก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะได้กินทานให้หมดเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไปกินกันต่อเลยนะจ๊ะกินให้หมดเลยค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ
ฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น